ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชน 4 เลขนี้นะจำเอาไว้นะ ดวงของคุณจะดีส่งท้ายปี จะเป็นใครกันบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ มีคำตอบครับ 4 เลขท้ายบัตรประชาชนนี้ครับได้แก่คนที่ลงท้ายด้วยเลข 2 เลข 5 เลข 9 และก็เลข 8 4 เลขนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะสิ้นปีนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีพลิกดวงพลิกฟื้นฟื้นตัว อะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่มันเป็นปัญหา นับจากนี้ไปดวงคุณจะพุ่งรุ่งแรงมากๆ แต่ใจเย็นนะต้องรอช่วงสิ้นปีนะครับพอเปลี่ยนปีปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะเฮงปั๊บมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีเข้ามา และที่สำคัญฝากเตือนด้วย เพราะคุณเป็นคนพื้นฐานนิสัยเนี่ยขี้เกรงใจขี้ใจอ่อนบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย นะครับและที่สำคัญเรื่องของการเงินการทองอย่าให้ใครหยิบยืมนะเพราะมีโอกาสโดนหวานใจโดยการชักจูงใจจากคนรอบข้างจะทำให้คุณเสียตังค์ นะครับโดยเฉพาะเนี่ยช่วงนี้คุณจะมีใครมาจูงใจให้คุณลงทุนทำนู่นทำนี่เยอะสุดท้ายนะครับคุณจะไม่ได้อะไรเลย ต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำบุญไม่ขึ้นนะครับทำอะไรก็ตามทีเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยเหมือนกับจะได้ดีแต่ก็ไม่ค่อยได้ดี ไม่มีใครเห็นคุณค่านะครับ ต้องบอกเลยว่าขอให้อดทนไว้นะครับ อย่าเพิ่งท้อใจ จริงๆ แล้วคุณเป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดี รักใครรักจริง เกลียดแล้วเกลียดแรง คุณนะเห็นคนใกล้ชิดลำบากไม่ได้ และพยายามทำทุกอย่างเพื่อคนรักและครอบครัว ผลกรรมแห่งความดีจะทำให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งต่างๆที่ผ่านมาทำให้ชีวิตของคุณถึงจุดต่ำสุดมาแล้วจากครั้งนี้ครับ หลังจากสิ้นปีโค้งสุดท้ายเนี่ยจะทำให้คุณครับชีวิตมี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและอดทนชีวิตของคุณจะดีมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ และใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชน4เลขท้ายนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับคำพยากรณ์นี้ขอให้เป็นจริงครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ